ครับกับผมนายสมใจตั้งเอียดนะครับประกอบอาชีพทำสวนนะครับ แล้วก็ ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับก็จะมาเสนอผลงานที่ผ่านมาตลอดถึง รางวัลที่ได้รับนะครับ ก็อยู่ข้างหลังผมนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะแนะนำรางวัลที่ สำคัญครับ 4-5 รางวัลนะครับ
รางวัล100สุดยอดชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลหมู่บ้านรักษาศีลห้า รางวัลหมู่บ้านอาสาพัฒนาป้องกันตนเอง ผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงระดับดีเด่น รางวัลชุมชนปลอดขยะ Zero Waste หมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น กองทุนแม่ของแผ่นดิน หมู่บ้านดีเด่นบ้านสวยเมืองสุข ชุมชนคุณธรรมต้นแบบปี 64 ชุมชนคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นปี 65 โล่เชิดชูเกียรติวัฒนคุณาธรปี 66 รางวัลแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองอยู่เย็นเป็นสุข และรางวัลหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงจากสมเด็จพระเทพ และรางวัลผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยม หรือผู้ใหญ่บ้านแหนบทองคำ คุณธรรม 5 ประการคืออยู่อย่างพอเพียง เป็นแบบอย่างในคนในชุมชน ด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้มีวินัยในเรื่องของการ อดออม ทำหน้าที่ของผู้นำที่ดีให้กับชุมชนได้เห็น และก็ได้ ทำเป็นตัวอย่าง การสุจริต จิตอาสา ช่วยเหลือคนที่ลำบากและก็ ทำการ บำรุงสถานที่ต่างๆ ด้วยความ ตั้งใจและทุ่มเทให้กับงานที่ได้รับ และก็ได้มอบหมาย และก็ยังทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้อื่น การเป็นผู้นำจะต้องทำไปด้วยความ ตั้งใจและอดทน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของด้านดีต่อสังคม การทำฝายชะลอน้ำ การประชุมต่างๆที่จะทำให้ทุกคนได้ เห็นเป็นตัวอย่างแบบอย่างให้หมู่บ้านได้มีความเจริญ นี่ก็เป็นการทำปุ๋ยหมักนะครับ แล้วก็นี่เป็นการช่วยเหลือต่อสังคมไม่ว่าจะทางด้าน ศาสนาวัฒนธรรมนะครับ และก็ที่ มีความกตัญญูต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับ อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย นี่คือภาพที่ปั่นจักรยานจากอำเภอมะนังไปยังสนามหลวง เคารพพระศพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในสมัยนั้น
ครับก็ขอจบรายงาน ผลงานที่ผ่านมา ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ